สวัสดีครับผมเรืออากาศโทจักรพันธ์อภิรัตานนท์ในนามของตัวแทนวัดเทพเจติยาจารย์นะครับวันนี้อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบว่าทางวัดธรรมมงคลเถาบุญนนทวิหารเนี่ยปีนี้ ได้จัดสวดลักขีออนไลน์นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วก่อนที่จะเกิดภาวะโควิดทางวัดธรรมมงคลเนี่ยได้จัดมีการสวดมนต์สวดลักขีเป็นประจำทุกปีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยได้หยุดไปเนื่องจากว่าเป็นภาวะโควิดเพราะฉะนั้นปีนี้ทางคณะกรรมการของวัดธรรมมงคลได้ตัดสินใจจัดสวดมนต์สวดลักขีออนไลน์ขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยในศิษยานุศิษย์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับได้มีโอกาสสวดลักขีเพื่อ ถวายเป็นกุศลนะครับถวายแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมปีนี้กำหนดการเนี่ยได้เริ่มขึ้นก็คือตั้งแต่วันศุกร์ที่เจ็ดมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยทางวัดธรรมมงคลจะเริ่มปล่อย stream นะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ที่เจ็ดมกรานะครับแล้วก็จะรับศีลกันนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับหลังจากนั้นก็จะสวดลักขีไปต่อเนื่องนะครับไปจบที่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่เจ็ดมกรานะครับ ถัดมาวันที่แปดมกราคมก็เริ่มตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกานะครับเป็นต้นไปทุกท่านก็สามารถตื่นขึ้นมานะครับล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวเพื่อที่จะสวดลักขีในรอบต่อไปในวันต่อมาเนี่ยครับก็คือวันที่แปดมกราคมนะครับแล้วเราก็จะไปจบกันในรอบสุดท้ายก็คือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นวันอาทิตย์ที่เก้ามกราคมเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเวลา ตีสี่นะครับสี่นาฬิกาเป็นต้นไปก็สวดเรื่อยไปนะครับสวดไปด้วยพักไปด้วยนะครับหลายท่านอาจจะมีภารกิจหลายท่านอาจจะต้องไปเข้าห้องน้ำไปทำอาหารอันนี้เราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสวดแบบออนไลน์นะครับทุกท่านก็สามารถติดตามแล้วก็สวดได้อยู่ทางบ้านนะครับเราทำกิจกรรมไปด้วยแล้วเราก็ สวดมนต์ไปด้วยนะครับแล้วก็เราจะไปจบกันอีกทีหนึ่งก็คือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่เก้านะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นวันที่สิบซึ่งเป็นวันสุดท้ายเราก็เริ่มกันตั้งแต่เวลาตีสี่นะครับเราก็สวดเรื่อยไปแล้วก็เราจะสวดกันถึงกระทั่งว่าดับเทียนชัยเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์ที่สิบมกราคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับศิษยานุศิษย์ของทุกๆท่านนะครับในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับร่วมกันนะครับมาสวดมนต์แล้วก็ชักชวนนะครับญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับร่วมกันสวดมนต์ออนไลน์ปีนี้ทางวัดธรรมมงคลไปเยือนท่านถึงที่บ้านท่านจะสามารถสวดมนต์แบบออนไลน์ได้สวดลักขีออนไลน์ได้เสมือนว่าท่านเนี่ยมาอยู่ที่วัดธรรมมงคลนะครับฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับเป็นการทำดีบูชาอาจาริยบูชาถวายแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับท่านสามารถที่จะติดตามการสวดมนต์สวดลักขีออนไลน์ได้ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง Zoom Application ของวัดธรรมมงคลนะครับแล้วท่านสามารถแอดไลน์ได้ที่ Jade underscore นะครับธรรมมงคลนะครับเพื่อที่ว่าทางส่วนกลางเนี่ยจะสามารถส่งแอดไลน์ไปให้เนี่ยทางทางลิงก์เนี่ยครับส่งไปที่ไลน์ได้นะครับท่านก็จะสามารถติดตามได้ทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าสวดมนต์ออนไลน์นี้เราจะสามารถร่วมกันสวดได้ทั่วประเทศแล้วในต่างประเทศก็จะสามารถเข้าร่วมสวดได้นะครับก็ฝากไว้นะครับโดยจะมีตัวหนังสือวิ่งด้านล่างนะครับเป็นไลน์ เจด underscore ธรรมมงคลนะครับท่านสามารถติดตามได้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี บัดนี้ก็ได้เวลา อันมีค่า ที่เรารอคอยมาเป็นระยะแรมปี ว่าตามหลวงพ่อไปก็แล้วกันเราจะนำให้ เอสาหังพันเต วิธีรักษาศีลแปด ศีล ศีลบารมีอันนี้ก็จะควบคุม ควบคุมมาตั้งแต่ต้นเลย